แล้ว YouTube จะรู้ได้ไง เราอาจจะมีมาตรการบางอย่าง สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่อง YouTube เด็กถามเข้ามาเรื่อง YouTube เด็ก ซึ่งบอกว่าทำไม YouTube เด็กจะต้องตั้งค่าด้วย แล้วก็ถ้าไม่ตั้งมันจะเกิดอะไรขึ้นจะเป็นยังไงบ้าง ในส่วนนี้ได้หาข้อมูลมาอยากได้ข้อมูลเพราะว่าข้อมูลนี้มันกำกวมมากเลยค่ะ มันยากมาก ตัวไหนคือ YouTube เด็ก ตัวไหนไม่ไม่ใช่ YouTube เด็ก ถ้าถามในส่วนนี้ว่าทำไม YouTube เด็ก ถึงได้มีกฎนี้ขึ้นมา เพราะว่าก่อนหน้านี้ทาง YouTube เด็กได้โดนปรับไปเยอะนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านเรื่องของซึ่งเด็กไม่สามารถที่จะให้ข้อมูลต่างๆ ทาง YouTube หรือทางข้อมูลไม่ว่าจะเป็น YouTube นะคะ คนหนึ่งปีเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะให้ข้อมูลได้นะคะ จะต้องเป็นผู้ปกครองเท่านั้น เลยโดนปรับไปเยอะค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องของโฆษณาอะไรด้วย เขาไม่ได้รายได้จากในส่วนนั้น เพราะว่าเนื่องจากว่า ยังเด็กยังไม่สามารถซื้อของมาดูนะคะว่า YouTube เด็กเนี่ยมีกฎอยู่ หก ข้อด้วยกันนะคะ อันไหนที่จะสามารถบ่งบอกว่าเป็น YouTube เด็กหรือไม่ใช่ YouTube เด็ก ข้อที่หนึ่งเลยค่ะ เมื่อเราทำ YouTube เราตั้งหัวข้อของวิดีโอเกี่ยวกับเด็ก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเนื้อหาเพื่อการเรียนสำหรับเด็กป หนึ่ง เนื้อหาหรือว่าอะไรทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับเด็กวัยเด็กเล่นวัยเด็กซนหรือว่าอะไรที่มีนะคะที่เป็นเนื้อหาที่สื่อให้เห็นว่า วิดีโอนี้จะทำเพื่อเด็ก ไปข้อที่สองค่ะจะเป็นเป้าหมายค่ะ เวลาเราทำวิดีโอนะคะ บางคนเนี่ยโอเคเราเป็นผู้ใหญ่แต่เราอยากเป้าหมายมุ่งเป้าหมายไปที่เด็ก คืออยากให้เด็กได้เรียนรู้สอนเด็กเรื่องนั้นเรื่องนี้ ต่อไปข้อที่สามเป็นเด็กนะคะที่เราเอาตัวประกอบเอาเด็กมาร่วมด้วยในวิดีโอของเรามีสีสันมากยิ่งขึ้น ไม่ได้บอกว่าจะทำอะไรกับเรา แต่เขาบอกว่าถ้าเขาตรวจเจอ เขาจะมีมาตรการลงโทษว่า เราก็ไม่รู้แน่ชัดว่า ตัวประกอบเนี่ยหมายความว่าตัวประกอบหลักๆเลย หรือว่าแค่ ถ้าเป็นตัวประกอบแบบรองแบบว่าไม่ไม่ไม่ได้มีบทบาทมากจะได้สี่พวกการ์ตูนอะไรต่างๆนะคะที่สื่อให้เด็กอยากจะดูอยากจะเห็นนะแล้วเหมือนกับเราพยายามที่จะสื่อให้เด็กได้เห็นพวกการ์ตูนพวกโมเดลพวกอะไรต่างๆ ข้อที่ห้าค่ะนะคะ บางคนบอกว่าเอ้ยเราเป็นผู้ใหญ่ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าใช้ภาษาเพื่อที่จะสื่อให้เด็กโดยที่ไม่ใช้เด็กเลย แต่ว่าเป็นภาษาเพื่อที่จะสอนเด็กนะข้อที่หกค่ะ กิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น นิทานเพลงการแสดงทุกอย่างนี้ที่เกิดขึ้นขอให้ติ๊กเป็น YouTube เด็กค่ะ แต่ถ้าเราไม่ทำ ทั้งหมดหกข้อนี้นะคะ แต่ถ้าถามว่าถ้าไม่ติ๊กเลยหรือว่าแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น แล้ว YouTube จะรู้ได้ไงข้อด้วยกันค่ะหนึ่งเลยค่ะ YouTube อนุญาตให้เราเป็นคนพิจารณาตัวเองนะจะสังเกตเห็นว่าเขาจะถามว่าสำหรับเด็กหรือไม่สำหรับเด็กเราก็พิจารณาตัวเองก็พิจารณาค่ะ ว่าใช่ YouTube เด็กหรือเปล่า แต่ถ้าเราไม่ติ๊กมันจะเกิดอะไรขึ้นไหมคะ ก็คือถ้าเราไม่ติ๊กนะคะ มันก็จะมีข้อที่สองค่ะ ทาง YouTube เขามีระบบตรวจสอบของเขาเองนะ เขาจะตรวจสอบ ว่า เป็น YouTube เด็กหรือไม่ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าการตรวจสอบของเขาเนี่ยเขาตรวจสอบยังไง มันยากที่จะบอกมากๆเลยค่ะ แต่เขาบอกว่าถ้าเราผิด เราอาจจะโดนปิดช่อง หรือว่าเขาอาจจะมีมาตรการบางอย่าง มาตรการบางอย่างสำหรับช่องของเรา ถ้าเราติ๊กไปแล้ว ถ้าเราติ๊กไปบอกว่าเป็น YouTube เด็ก มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างไหม เกิดค่ะ มีอยู่สี่ข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยค่ะ เมื่อเราติ๊กคอมเมนต์ว่าเป็นเด็ก นะคะ มันจะ ไม่สามารถคอมเมนต์ได้ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ก็คือ สังเกตไหมคะ เวลาวิดีโอตอนท้ายค่ะ ตอนท้ายของวิดีโอ จะไม่สามารถใส่วิดีโอถัดไปได้ ต่อไปข้อที่สามค่ะ ก็จะเป็นแถบชุมชน ถ้าเรามีวิดีโอที่เป็นของเด็กเยอะๆ แถบชุมชนก็จะหายไป จะไม่มีนะคะ ให้เราได้เห็น ที่สี่ค่ะ การสร้างรายได้ รายได้ลดน้อยลง เพราะว่าเนื่องจากว่า วิดีโอของเด็ก เด็กไม่มีทุนทรัพย์ที่จะซื้อนั่นเอง การโฆษณาก็จะไม่ค่อย ก็จะไม่ค่อยเข้าให้รายได้ลดน้อยลงไป ก็วันนี้นำมาแชร์ ก็ขึ้นอยู่กับทุกคนนะคะ ที่จะพิจารณาว่าจะเป็นยังไง ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตจริงๆแล้ว มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับ YouTube เด็ก แต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ